สวัสดีจ้า พ้อกับสาวอุดรจ้ะ มื้อนี้พาไปกินข้าวเที่ยง เกาหลีกับฝนตกดีดี มื้อนี้วันเสาร์จ้ะ เลิกบ่าย 2 เนาะ กินข้าวแล้วเดี๋ยวก็ได้เลิกแล้วจ้ะ หนาวบ่ฝนตก หนาวบ่ บ่หนาว ได้ฮ่มผู้ละอันจ้ะ พายุเข้าเกาหลี มื้อนี้สิได้กินข้าวกับหยังบุนี่ ไปเบิ่งกัน กะกั้นกินข้าวแต่ละซ่องแต่ละซ่องเนาะ ช่วงนี้โคโรนา ไอ้โควิด-19 ระบาดรอบสองจ้ะ เขาก็มีมาตรการที่แบบว่าเข้มข้นขึ้นกว่าเก่าเนาะ เวลาตักอาหารก็ต้องใส่แมสนำ สาวอุดรพาไปเบิ่งแนวกินจ้ะ กล้วย มีกล้วย ไป แม่หน่อยบ่ทันได้ใส่หมวกอยู่ อันนี้แก้วน้ำจ้ะ อบความร้อนอย่างดีเนาะ นี่น้ำ น้ำเย็น น้ำร้อน อันนี้กาแฟ ขิงจ้ะ กินฟรีจ้ะ บรรยากาศของอาหาร
เขาก็ยัง
กินข้าวกับกล้วย กินข้าวกับยายหน่อย กินข้าวกับกล้วย
ต้มดู ต้มดู
กินข้าวกับกล้วยกับบักพริก มาเบิ่ง อันนี้ข้าว เขาตักเอาแล้วแต่สิกินเท่าใดเนาะ กินหลายกินน้อย อันหัวบูบ่ กิมจิหัวบู หัวไชเท้า หัวบู
กิมจิหัวไชเท้า
เดี๋ยว อันนั้นผักกาด อันนี้แนวแซ่บ พริก พริกคลุกอันนี้แจ่วแซ่บ ไปแล้วมากินหัวบู อันนี้ไข่ ไข่นกกระทา บักผัดบักเขือจ้ะ อันนั้นกล้วยจ้ะ สาวอุดรขออนุญาตไปตักก่อน แนวกินสาวอุดรตักมาจ้ะ อันนี้ต้มกระดูกหมูใส่กิมจิเนาะใส่ผัก
Assamese macaques in Thailand's northeastern forests put a lot of time and effort
กาด มื้อนี้ไคแหน่อยู่จ้ะกินข้าว
into staying close.
เป็นตาส่วงอยู่บางมื้อบ่มีฮอดแนวกินเนาะ
They constantly reinforce their bonds through grooming.
จางจักหน่อยมา
There's no age restriction.
ของหวานเป็นกล้วยเด้อพี่น้อง
Old and young get the special treatment.
มากินข้าวเที่ยงนำกันจ้ะ อันนี้บักพริกเหรอ
It has the added bonus of removing parasites, keeping everyone fit and well.
แซ่บอยู่จ้ะ นั่งคนละห้องละห้อง ห้องกระจก
But it's not all happy families for primates in these forests.
กระจกกั้น
High up in the canopy, a troop of dusky leaf monkeys wakes up.
เอาทางพุ่นเห รอ แซ่บบ่ทางพุ่น
They spend almost all their time in the trees, having no need to come down to the ground for either food or water.
เดี๋ยวบ่เห็นหน้าปานใดเด้อจ้ะเพราะว่ามันติดกระจก บอกเลขบ่ชู3 นิ้วบ่
The adults have dark coats, but a bright flash of orange in the greenery reveals the presence of a young baby.
เขางามๆเขาเกาหลี
The babies will stay like this until they are around 6 months old. Their bright coloration is thought to help mums pick them out in the dense foliage. But it also means they're easy for others to spot. Each couple working together to share the burden of bringing up chicks.
สาวอุดรขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อจ้ะมันจะบ่ทันเนาะ
First things first, find a safe
กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยอาหารสาวอุดรกินข้าวบ่ได้ถ่ายเบิ่งปานใดจ้ะต้องทำเวลากินข้าวฝนก็ตกน้ำก็ท่วมทางย่างก็ยากของเขาเปียกเด้ได้ยังหั่นเหลืองๆน่ะ <laughs> ได้กล้วยกินบ่ทันจ้ะถือเอาที่โรงอาหารของหวานเนาะเพราะว่าคนเกาหลีเขาจะกินไวน้ำท่วมย่างบ่ได้ตกเบิดมื้อแล้วเนี่ยโอ้เกือบเปียกแล้วพี่น้องขึ้นไปทางพุ่นไปพุ่น เออ โรงงานเพิ่นเด้นั่น <laughs> แต่คลิปนี้สาวอุดรถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ขอไปทำงานก่อนจ้ะ หมดเวลาเบรกแล้วเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า